โอเคมาต่อกันเลย part 2ครับทุกคนสรุปจาก part 1นะฮะคือเรา โดนซุ่มโจมตีแล้วก็ ของหายหมดที่เก็บมา เกลี้ยงเลยเหลือแต่ปืนพกกับกระสุนนิดหน่อยแล้วก็นายลิเชอร์ฮะเขาช่วยเราเอาไว้ แต่มันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ฆ่าเราเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน เขาวิ่งเข้าไปในนี้อ่ะ ศพยังอยู่เลย เราโดไปหมดแล้ว เสียดายมาก อ้าว
Why is your ass still here? Head over to Zalissya and keep your mouth shut. Unless you want both of us killed.
เขาบอกให้เราไปเมืองที่ชื่อซาลิเชียฮะ
If you have any questions, be quick. If anyone spots you here, the whole ward will come after you.
เออแล้วมึงช่วยกูทำไมวะ
You help everybody, or am I somehow special?
To quote my fictional dad, son, help if you can, and if you can't, don't get in the way. So, don't get in the way. Or help if you will. My men at the post office need a hand. Bring them a couple of medkits. You'll do good and make some friends, maybe.
อ๋อโอเคยื่นหมูยื่นแมวฮะเขาช่วยเราเราก็ช่วยเขาเขาบอกให้เราเอา med kit ไปให้เพื่อนเขาหน่อยว่างั้น อ้าว เฮ้ยคน เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ โอเค ยิงใครวะ มันเคลื่อนที่ โอ้นัดสุดท้ายพอดี มีอีกปะ
I wasn't really expecting any help. Come on over. Let's have a chat.
โอเค เขาบอกให้เราเข้าไปคุยข้างในโอเคเดี๋ยวนะ
Back here, but could you lend me a hand with something else?
นะให้เราช่วยอีกแล้วคือคนนี้คือคนที่ไอริเชอร์ส่งมาให้เราช่วยส่ง med kit พอดี เลย
All right, let's hear it.
There's four of us at the boiler house, not far from here. Squint, Richter, Gloomy, and myself. Squint is the leader.
สควินคือหัวหน้า
Richter is his right-hand man. And we just joined Spa, a group.
อ๋อ เขาสรุปคือเขามีกลุ่มเขามีสี่คนนะสควิตกูมี่แล้วก็ลิเชอร์แล้วก็ตัวเขาเองไปกับกูมี่แต่ว่าโดนโจมตีก็เลยพวก bandit โจมตีฮะเขาก็เลยหนีมาแต่กูมี่โดนจับไปโอเคเราต้อง ไปช่วยกลูมี่
All right, I'll do it.
For real? Dude, you rock. Don't worry, I won't just send you there empty-handed. I've got a stash close by. It's got everything you need. A gun, some ammo, the whole shebang.
อ๋อเขามีของให้เราเขา บอกให้เราไปเอาได้
Whatever you don't use,
เพื่อไปช่วยเพื่อนเขา
consider it yours. Just make sure you've got Gloomy's back, alright?
โอเคเราจะไปช่วยกูมี่ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยคุยต่อ ป่ะ อันนี้ไง Solid Stat โอเคอันนี้คือที่เขาบอกว่าให้เราไปเอาของก่อนโอเค โอ้ฮอตกลงได้ปะเนี่ย โอ้โหป้ายเตือนเป็นภาษารัสเซียด้วย วิ่งไม่ได้ รังสี อะไรอ่ะ หมา เฮ้ยมันยิง เอ๋ย โอเค ได้ปืนละ เดี๋ยวนะรอก่อนพวกมึงโอ๊ย โอ้เอ้ย โอ้ แล้วรังสีแม่งก็ไปหลบหลังห้องกันดีกว่า วิ่งก่อน โอ้โหลงน้ำอีก อ่า
Did you make it? The mutants didn't get you, did they?
They tried.
That's the zone for you.
โอ้ หลบก่อนโอเค
Take care out there. And try not to hit Gloomy, alright? He may be a son of a bitch, but he's still my bro.
โอเครู้แล้วรอดอยู่เดี๋ยวนะเออ เอ้ยระเบิดปาระเบิด โอเคไม่โดน มามาใหม่ อยู่ไหนวะ แม่งเอ้ย เหมือนจะมีอีกนะ เพิ่งได้ของมาจะหมดซะละ ระเบิด อยู่ไหนอะ เอ้ามันตายแล้วเหรอ โอเคมีแค่สองคนมั้ง เดี๋ยวนะในนี้คือในนี้ปะ ไม่ใช่ที่อ๋อนี่ไง side mission โอเคเราต้องช่วยกูมี่ มืดจัด โอ้ย มืดจัดจัดเลยเดี๋ยว
Cover me, boys! I'm all out!
ข้างบน โอเค หมดยัง เคลียร์ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาของ ยัง อยู่ไหนวะ ข้างบนอีกแล้ว ตายมั้ง อุ๊ยวอดก้าไม่ใช่กินแล้วบ้าเอ้ยโอเคน่าจะหมดอ่ะรูทของก่อน แล้วกูมีอยู่ไหนวะ อ้าว มายืนเฉยอย่างเงี้ย
Who sent you? Richter or that asshole Zorik?
เซริกมันทิ้งไอ้กูมี่มันเลยแบบไม่พอใจแน่เลย เฮ้ยมันเป็นห่วงนาย นะ
Jorik asked me to get you out of here.
He asked you to wipe his ass, that's what he did. You think those goons were brought down here by the emission?
Reward เราไม่อยากได้ detector เรามีแล้วอะ นอกจาก detector มี อะไรอีกไหม
Got anything more interesting?
Do I look like a department store to you? Fine, fine. I left my backpack in the cave.
เขามีของอยู่ที่ถ้ำ
Go have a look.
เขา
If you find anything useful, it's yours.
โอเคแล้วเขาให้เราโอเค
Unless the bandits beat you to it, of course. Thanks for the help, Stalker. But don't count on anyone standing up for you if you run into trouble.
โอเคเราได้
All right, you stupid asshole!
ถ้ำ
Get over here!
Gloomy! You have no idea how glad I am.
อยู่ไหนวะ
Why don't you come a little closer?
นี่ไงกูมีสแตทป่ะ
Let me get a better idea. Better idea.
กระเป๋าน่าจะถ้ำนี้นะ
I've got something I need to take care of, so why don't you take a breather and cool off?
เช็คก่อน กลูมี่สแตท นี่ไง
Dumbass.
ป่ะ ยา โอเคเก็บ อันนี้ไม่น่าโดนนะถังดับเพลิงหรือเปล่า ถังแก๊ส ฮึบ ฮึบ เกะกะ โอเคอุ้ย อันนี้เอากระเป๋าโอเค ใช้ระเบิดยังไงอะ โอเคได้มาแล้วเดี๋ยว ทางนั้นไม่น่าไปอะไฟเต็มเลยเราขอกลับไปที่เดิมนี่มีอะไรเก็บออกเก็บไปแล้วดีกว่า ไป quest ต่อเลยก็ได้ Magnetic Cave <laughs> ทำแม่เหล็กโอเค quest หลักอยู่นี่ฮะได้ ฮัลโหลทุกคน โหถือปืนกันทุกคนเลย เอ๊ะนี่หน้าคุ้นๆไม่ใช่ quest เราอยู่ตรงนั้นน่ะในบาร์นี้แน่เลย นั่งได้ไม่เอา อุ้ยอ้าว cutscene
I'm looking for Solder.
เรากำลังตามหาโซเดอร์
Nope. Talk to Gaffer. That's him over there.
เอาแม่งให้ เราไปคุยกับเกฟเฟอร์ ใครคือเกฟเฟอร์วะ
What do you want?
ไอ้นี่
Sit down and stay out of sight.
เขาบอกให้เรานั่งลงก่อนนะ
Three of my men never reported back from their overnight patrol around the Lesser Zone.
เขาบอกพวกเขาสาม คน
We found their bodies by the old bridge.
ไปลาดตระเวนแล้วไม่ได้กลับมาเลย เจอศพอยู่ตรงสะพานเก่า
Hey, soldier over here.
เราปะวะ
What do you call three dead wardens up the zone's ass? A good start.
มีกวนตีนเขาฮะ แม่ทำเข้มโยนปืน
The trader who goes by Hamster is peddling this service weapon that belonged to one of those wardens. He got it from Squint.
เอ้าสควินเกี่ยวอะไรวะ
Apologies, Captain, but Zalissya is a free trade zone. We have an agreement with Korshunov.
โซลิชาเป็นเมือง free trade ฮะ
Where is Squint?
The zone has its share of secrets.
อ๋อไอ้พวกนี้ตามหาสควิน
Who are we to meddle in its designs?
Playing a wizened stalker sage, are you? Fine.
เกฟเฟอร์กวนตีนกลับฮะไม่ยอมบอก
Squint was there for sure. He finished off the wounded and looted their bodies. Is that the stalker way now?
อ้าวกูเกี่ยวอะไรอ่ะ เออ เราเป็นใครเออเรา เป็นใครจะไปตัดสินได้วะ
Who am I to judge?
If you won't tell me, others will. Seize them!
เอ้าจะจับ
Easy now.
เราได้ไง
Nobody's going anywhere.
If you don't want the innocent to suffer, find me the culprit.
เขาบอกให้ไอ้เกฟเฟอร์นี่ไปหาเขาที่กรปิดฮะ เออพวกนี้แม่งแต่เพื่อนแต่พวกมันตายสามคนไงมันก็ต้องมาหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่า เขาก็สงสัยสควินนะตา
Well then,
มหาสควินอยู่
in times of war, the law falls silent.
เราก็หาโซเดอร์อยู่
Hey, Stalker!
มันเรียกเราแหละ
Must be new here. Come over here. Let's have a chat.
เออคุยก็คุย มา
That's how we roll here in Zalissya. This maniacs are gonna drink all my vodka at this rate.
เขามีงานให้เราทำด้วย
I don't.
You still smell like the mainland, tough guy. Feeling bold and audacious already? All right. There's a guy, kinda like you, who owes me some coin. His name is Valik Lux.
เขาให้เราไปทวงตังค์คนที่ชื่อวา ลิก
I need my money back.
โอเค ได้เดี๋ยวไปช่วย
Sure.
I saw him just a couple of hours ago. He headed north,
อยู่ทาง เหนือ
towards the water tower.
อื Water Tower โอเค
I don't want to.
ได้เลยเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไล่ดูนะว่า quest ไหนใกล้สุด ป่ะผมขายของเคลียร์ของเก็บจากคลังและเรียบร้อยไปทำ quest ไซต์นี้กันเถอะ เฮ้ย โอ้ยแม่ง ดักงี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เสียงปืนดังมีคนร้อง โอเคต้องไปดูแล้วแหละ เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยตัวนี้อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้แม่งโคตรเร็วเลยอะ2 แม็กแล้วนะ เลือดจะหมด อ้ายบ้าเอ้ย โหคำรามได้ด้วย โอ้โห อยู่ไหนวะ เออ กว่าจะตาย โอ้โห บ้าเอ้ย คือลูกก้าวเบามากอะผมยิงโดนเยอะเหมือนกันนะ ไม่โดนก็เยอะ ไอเสียงร้องตะกี้ตายแล้วแน่เลยอะ เฮ้ยยังอยู่ มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว
Huh? What the hell are you doing here, man? There's a mutant out there! Get out of...
โอเคเราฆ่ามันแล้ว
Yes, I took care of the creature.
Damn, that was a close one. Thanks for not bailing on me. Here, take this. It's not much, but it's all I've got.
โอ้ได้คูปองอ๋อได้ตังค์มา200 200เองมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
What the hell are you doing here?
I was heading south. I wanted to get some practice shooting flechette. Guess I wasn't ready to leave Zalissya just yet.
โอ้โหออกมาซ้อมยิงปืนดิป้าเอ้ยไป ละ
I'm gonna...
You're right. We
ได้มา200ฮะแม่ โอ้เอ้ยเอากระสุนกับยาแทนได้ไหมนี่ได้อะไรมั้ยเนี่ยอ๋อไอ้กล่องพวกนี้ตีได้โอเคเมตรนั่นไงฮัลโหลโอ้โหไอ้หนูประตูเปิดได้ปะล็อกบ้าเอ้ยนี่ก็ไปได้ไหมโอ้ตายแล้วหนึ่งอะไรอ่ะขออ่านก่อนนะโน้ต stalker note about โอ้โหเขาเมาบ้าเอ้ยกินเมาแล้วก็บ่นอะไรไม่รู้ไม่เกี่ยวอะไรกับ mission เลยยิงหนูตายโอ้โหโดนฆ่าวะมีสายฟ้าอยู่ข้างในโอเคโอ้โหแม่งเอ้ยน่าสงสารวะแหมดองแดงดองแดงเลยนะกระเป๋าใครไม่รู้ซ้ายเคลียร์โอเคเจอศพสองคนแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะฟิวโอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนลูกซองเป็นลูกซองใหญ่ดีกว่าน่าจะแรงกว่าใช่ damage เต็มโอเคเราเอาไปขายเก็บปืนไปขายแล้วคราวนี้โหลดให้พร้อมโอเคโหลดไว้อยู่แล้วอ๋อฟิวหลุดโอเคน่าจะมีไฟขึ้นแล้วนะ เปิดไม่ได้โอเค เออ ปาน็อตได้ไหมเนี่ย โอเคปาได้ เปิดไปตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้ ไปไม่ได้ โอเคข้ามมาได้แล้ว อะไรวะหน้า
Why don't you come over here?
เฮ้ยเสียง เฮ้ย ไอ้นี่นี่ ปืนพกนัดเดียวตายโอเค เสียงคนเมื่อกี้ใครพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ย เหมือนเขายังไม่ตายเดี๋ยวนะรอก่อนนะไหนๆก็เจ็บแล้วรอก่อน เก็บของ
Fuck!
อุ้ย
Stalker!
ฮิว โอ้โหปักตรงนั้นเลยโอเคขึ้นมาคุยกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยสูบเดี๋ยวค่อยสูบ
Fuck! All that just for some loot?
เข้ามา
Len sent me.
เลนส่ง เรามา
He said he lost contact with your group.
I'm glad he still cares. You gotta help me, man. Rescue Mastiff. That monolithian killed everybody,
โมโนลิท ฆ่าทุก คน
then took Mastiff away.
แล้วมันเอาแมตติปไปโอเค โอเคไป
Sure.
He's gotta be in the cursed apartment building. There's a lot of nasty rumors about that place. Here, I marked it on your PDA.
โอเคเขา mark แผนที่ให้เราแล้ว โอ้โหอยู่ไกลกว่าเดิมอีกอะ แต่ก็ต้องไปแหละรับปากเขาไปแล้ว โอเคฮะเมื่อกี้ เราช่วยเพื่อนเขามาแล้วคนหนึ่งเราตอนนี้เรามาถึง ตำแหน่งของแมตติฟละ50 เมตร ฟ้าผ่าต้อนรับจะด้วย ใครตัวอะไรจับมันไปวะโมโนลิทชื่อแปลกๆเหมือนไม่ใช่คน ตามหาเขากันนะ มีใครอยู่ไหม เออขึ้นแดงๆแล้วแฮะ ล็อก เยี่ยมไปเลย เอ้ย มาเต็มเลย มา พอเถอะ เสียเลือดฟรีอีกแล้ว โอ้ยังมีอีก เลือดออกยอดเยี่ยมฮะ มีอีกไหม กินอาหารก่อน งำงำ โมโนลิธคือตัวอะไรวะ โอ้มีอะไรอ่ะหาทางเข้าก่อน หรือหลังนั้น นี่ พีค F คาพีคโอเคลองพีคดู ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ใต้ดินอีกแล้วเหรอ ต้องคานด้วยอ่ะ ไม่น่ามีอะไร
May your light shine down on the souls of the brave soldiers who gave their lives in service to your will.
เสียงใครวะ
Reveal the cunning plans of your enemies to us.
เหมือน บ่นเป็น
Give us the power to avenge our fallen brethren.
สวดมนต์อะไร สักอย่าง
Those who are in eternal union with the monolith can never be stopped.
ที่ไหน วะ แม่งบ่นอะไรวะเหมือนสวดมนต์เลย เฮ้ยเจอแล้ว The Arctic คืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงลอยอ่ะ What เฮ้ยมึงโดนปักเข็มยาปะเนี่ย เอาแล้วกูเจออะไรวะเนี่ย แดว่างั้นแดไหนวะ เอ้ย เขาเป็นใคร ครับ
I heard you coming. You may approach.
เก็บปืนก่อนก็ได้แม่งกดคุยไม่ได้
Are you looking for your friend, Loner?
เกิดอะไรขึ้นกับแมตติฟวะ
What did you do to Mastiff?
He was wounded. Badly. He didn't stand a chance without my help.
เขาช่วยไว้เขาบอก นะไม่รู้จริงไม่จริง
I took him here and treated. I knew this would happen. The monolith has brought us together once more.
Hey, Monolithian! We know you're there! Look for the entrance!
อะไรวะ
Never lose sight of yourself.
We gotta smoke the bastard out!
โมโนลิธ คือไอ้พวกนี้เหรอวะโวยวายข้างนอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวออกไปคุยด้วยแป๊บนึง มีอะไรให้เก็บไหมเก็บของก่อน ไหนมา มีอะไรวะเฮ้ย ใครโวยวาย
Who the hell are you? What are you doing here? There's Monolithian in the building. He killed Mastiff's man and brought him here, and now he's hiding like a rat.
มึง รู้ได้ไงว่าโมโนลิธ
We gotta put the fucker down.
พานี่พาแมตติฟมา
You can either get out of here or get in line.
วะ
We're about to light this place up.
อย่าเพิ่งเผา
I came here to find Mastiff.
Saturday asked you to come, huh?
มันให้เราตัดสินใจว่าเราจะ เชื่อไอ้นั่นหรือจะเชื่อไอ้นี่ หรือจะหนีไปเลยแบบไม่สนใจใครเชื่อแต่เรามาเพื่อแมตตีฟนะ อ่ะ
I talked to the Ninth. He's innocent.
You talked to the Monolithian?
ไอ้นั่นชื่อโมโนลิสเหรอ
Fucking psycho? Guys!
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย เดี๋ยวดิ แม่งเอ้ย โหแม่ง เรากลายเป็นว่าเราเข้าข้างไอ้นี่เฉยเลยว่ะ หลบไปดิ หมดยัง ยัง แม่งเอ้ย แล้วใครยิงตูดกูวะเนี่ย โอ้โหนาย มึงไปทำอะไรไว้ เออ รู้ของเสร็จแล้วผมตัดมาเลยแล้วกันคือผมไม่รู้ว่าไอ้นี่คือโมโนลิสจริงหรือ เปล่าผมเลยเลือก
I need a little time to get him back on his feet.
เชื่อไอ้นี่ไป พลาดวะเนี่ย
A day of rest and proper care should suffice.
เขาบอกขอเวลาอีกสักหน่อยที่จะช่วยไอ้นี่
I'm sorry it has come to this, but there was not here.
อะไร วะ
Take this. I hope it can help you in some way, much like you have helped me. I will not be staying here for long. If you...
มันคือโมโนลิสจริงปะเนี่ย
The loners say a lot of things about you.
I am the ninth. I used to be a monolith soldier,
โมโนลิสโซ เชีย
but I've forgotten nearly everything. All that is left of my past is blur.
โอ้แม่งเอ้ย โมโนลิสคืออะไรวะ
You keep mentioning the mono.
To stalkers, the monolith was the granter of wishes. To me and my brothers, it was God.
เออเป็นความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าอีกแล้วแม่งเอ้ย
It's time we went our separate ways.
You're an unusual man.
แม่งเอ้ยกลายเป็นเราไปช่วยโมโนลิสจริงด้วยเนี่ยเพื่อนมันอะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปบอกเลนกันนะ ว่าอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรไกล ปะ โอเคฮะเรากลับมา คุยเรื่องแมตตีฟกับเลน
Need anything fixed? Come on.
โอเค did job for you
I figured out what happened to Mastiff's. Mastiff's group got wiped out by a deadly mutant. Mastiff himself was rescued by a Monolithian and then taken away to recover. Dew and his men came to kill the Monolithian.
Listen up, Stiff. You did what I asked, and I'll send the coupons to your PDA.
โอเคเราเล่าทุก อย่างให้
I don't want the rookies saying Lenz doesn't pay for his jobs.
เลนฟังแล้วเลนเขาส่งเงินให้ เราครับเป็นรางวัลโอเค
But to think you sided with a Monolithian. They're monsters, Skiff.
ทำไมเขาถึงเชื่อว่าโมโนลิธเป็น
When I think about what they did in the past, it makes my skin crawl.
พวกสัตว์ประหลาดวะ
The gaffer... Sure, you haven't been here that long, so you don't know about it all. But the others, they won't understand.
โอเคฮะ ได้เรียนรู้ว่าไอ้พวกโมโนลิธนี่คือ แม่งเลยอะไรวะเนี่ย รีเสียงหน่อยฮะขอบคุณ ปิดแม่งเลย โอเค โอเคเดี๋ยวเราปิด part เป็น part 2เท่านี้เนาะไปเจอกันใหม่ part 3ครับทุกคน